เราจะมารีวิวมาม่าเผ็ดมาเลเซีย ขอน้ำหน่อยไม่เอาขอน้ำตาสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ตามที่เคยพูดในคลิปก่อนนะว่าเราจะมารีวิวมาม่าเผ็ดมาเลเซีย และนี่ก็คืออ้าวผิดทางอาน่า <laughs> จะแปลกตาหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้จอยแต่งหน้ามา
เราก็
สวยละสิ
เพราะว่าเราจะมาสตาร์ทเครื่องกัน
ด้วยมาม่าเผ็ดมาเลเซียที่เขาบอกว่าเผ็ดมากจนแบบแทบจะกินไม่ได้
นี่คือยังไม่ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุง
ใช่เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงกัน
ก่อนใส่
มันจะเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ อ่า
ไม่รู้เห็นเขาบอกเผ็ดมาก
กลิ่นมันเหมือนมาม่าปกตินะ
อืมมีกลิ่นนี่เลย
แพงมากเลยนะครับละแบบ สี่สิบห้าบาท
สี่สิบ ถ้าสั่งใน Lazada มันไม่แพง
เดี๋ยวฉันจะมาลองแล้วมันชิมเลยเหรอ มันอาจจะเผ็ดที่เส้นก็ได้นะ
ไม่เผ็ดมากครับ
อืมกลิ่นเริ่มมาแล้วนะ กลิ่นมันเริ่มมาแล้วนะอาร์ตเขาจะกินหมดไหมเนี่ย
ถ้ากินไม่หมดเอาป้ายตา
ได้ละ ดู
แดงเลย
ชนกัน
หอมเหมือนกลิ่นไส้กรอกลมควัน
เราจะมากินกันแล้วนะคะ หนึ่ง สอง
อืมเผ็ดเผ็ดอยู่เท่ากันกับเผ็ดคูณสองเลย
อืมกินให้มันหมดซะก่อน
คำแรก
กินให้มันหมดซะก่อน
แรก คำแรกแต่เริ่มออกเลยแหละเผ็ดจริง
เป็นคนที่กินอะไรก็จะเลอะ จะอำปากหมด เผ็ด ขออนุญาต
คำเตือน เผ็ดมาก เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ
ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ดอ่ะ
มากเตือนแล้วนะ
ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด มากินให้หมด ใครจะหมดก่อน อืม จะบอกว่า ไม่ควรกินน้ำ มันร้อน แล้วมันก็เผ็ด มันก็ยิ่งทำให้มันเผ็ดไปอีก หมดแล้วเหรอ น้ำตาไหล ปงปาก เขาเหลืออีกประมาณ คำหนึ่ง ขอกินน้ำหน่อย ไม่เอา เอาน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่า
มันยิ่งเผ็ด
เออขอกินน้ำหน่อย เอาน้ำเปล่า เอากล้วยด้วย เผ็ดจริงทุกคน เผ็ดมาก แก้ว แก้ว น้ำส้ม น้ำส้ม เอามาหมดเลย น้ำส้มอ่ะ หอมส้ม ตอนนี้ปากชาหมดแล้ว อืม ปากชาจริง จริงๆเราต้องกินนมนะ แต่เราไม่มีนม
อืม
ปากเขาสั่นปะ คือตอนเนี้ย ปากชา ทุกคนปากมันแดงอ่ะดูดิ บวมน้ำตาก็จะไหล ขอกล้วยหน่อย อ๋อ โอเค ปิดคลิปเลย ไม่ไหวละ สำหรับใคร ที่
หมดยัง
กินไม่ได้แล้วอ่ะ สำหรับใครที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ แนะนำ อยากกิน อยากกิน ถ้าจะซื้อมาเพื่อลอง <laughs> ลองได้แต่ ให้ซื้อกินเดี๋ยวคงไม่ซื้ออ่ะ มันเผ็ดมาก เผ็ดมากจริง เขาก็บอกแล้วนะว่า หาก่อน
คำเตือน
คำเตือน
เตือนแล้วนะเผ็ดมากเตือนแล้วนะ
เผ็ดมาก เผ็ดจริง คือตอนนี้บริเวณนี้ของจอยอ่ะ ชาไปหมดแล้ว
มันเผ็ดจนโค่นลิ้น
เผ็ดมาก ไม่ควรอ่ะ ของเขามันเผ็ดตรงนี้เลยอ่ะ เนี่ยตรงปากตรงเนี้ย
ใครง่วงนอนกินนะ
อาร์ตไงเพิ่งตื่นนะ
ตื่นเลย
ดูหน้าอาร์ต
ตาใสเลย
เหงื่อ ดู ดูจอย คือปากตอนนี้บวมไปหมดแล้ว ถ้าให้ซื้ออีกก็ไม่ซื้ออ่ะถ้าซื้อแค่ครั้งเดียวเขาคือลองกินแล้วก็ไม่ซื้อแล้ว คือถ้าคนไม่กินเผ็ดก็คือแบบเผ็ดถึงแบบถึงตายเลยนะเว้ย จริงเผ็ดจริง สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวก็ขอตัวลากันไปก่อน มาทดลองมาม่าเผ็ดมาเลเซียให้ดู ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน
สวัสดีสวัสดี เผ็ดมาก ปี
น้ำอัดลมไม่ช่วย น้ำส้ม ช่วยนิดนึง
ความเผ็ดระดับหนึ่งล้านสโควิล
นิดนึง หนึ่งล้านเลยเหรอ จริงเหรอ อืม
พริก ghost pepper
ฝั่งแดงหมดเลยอ่ะ อ๋อ